อาการของโรคไบโพล่านั้นเราจะลองมาพูดคุยกัน แบ่งไปตามเรื่องของอารมณ์ ความคิด พฤติกรรมนะครับ แล้วก็ทางด้านร่างกาย คราวนี้ เราลองมาดูในขั้วของ mania หรือคึกคัก ครื้นเครงเกิดเหตุก่อนนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ในขณะที่มีอาการอยู่ในช่วงของ mania นะครับ ก็จะมี อารมณ์ ตื่นเต้นครื้นเครงเกินกว่าเหตุนะครับ บางทีเราไปเข้าพัก ตามโรงแรมในสถานที่ท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ย นะครับ แทนที่จะเช็คอินเสร็จจะเข้าห้องพักเปล่าครับ ไปชวนเขาร้องเพลง นะครับ เต้น แดนซ์ให้เขาดู แล้วก็ทำตลกขบขันให้เขาดู เป็นอย่างนี้ครับ ไปปั๊มน้ำมันจอดเติมปั๊มน้ำมันก็ไปชวนเขาเล่นตลกครื้นเครงไปหมดเลยนะครับ กับคนที่ไม่เคยรู้จักหัวเราะ